สวัสดีจ้า กลับมาเจอกับน้องเมย์อีกแล้วจ้า วันนี้น้องเมย์ขออนุญาตพูดภาษากลางจ้ะ เพราะว่าอยากให้ทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ได้เข้าใจกันทุกคน วันนี้จะมาเล่าประสบการณ์จริงจากคนใกล้ตัว มีคนไทยจำนวนมากที่อยากแต่งงานกับฝรั่งแล้วย้ายมาอยู่ที่เมืองนอก เพื่อความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น บอกก่อนเลยว่าช่องน้องเมย์ไม่ใช่ช่องที่ทำเกี่ยวกับกฎหมาย แค่อยากแชร์ประสบการณ์เผื่อจะเป็นประโยชน์กับคนดู การที่จะแต่งงานแล้วไปอยู่เมืองนอก เราควรที่จะศึกษากฎหมายให้ดีก่อน คนโน้นบอกอย่างนี้ คนนี้บอกอย่างนั้น แต่ละคนแต่ละกรณีต่างกันไป ทางที่ดีเราควรที่จะโทรสอบถามสถานทูตของแต่ละประเทศนั้นๆ โดยตรงเอง เพราะกฎหมายอาจเปลี่ยนแปลงได้ เข้าเรื่องกันเลยจ้า น้องเมย์รู้จักกับคนไทยคนหนึ่ง ขอตั้งนามสมมุติว่าพี่เอก็แล้วกันจ้า น้องเมย์รู้จักกับพี่เอตั้งแต่อยู่เมืองไทย เพราะว่าพี่เอมีแฟนฝรั่ง เป็นคนประเทศฟินแลนด์ แฟนพี่เออายุตอนนั้นประมาณ 45-50 ปี แต่เกษียณแล้วและมีลูกติดสองคน สาเหตุที่แฟนพี่เอเกษียณก่อนกำหนด เพราะว่าลุงฝรั่งแกปวดหลัง ผ่าตัดที่หลังใส่เหล็ก จึงไม่สามารถทำงานหนักได้ ลุงฝรั่งได้รับเงินเกษียณจากทางรัฐบาลของฟินแลนด์ ประมาณเดือนละ 60,000 ถึง 70,000 บาทต่อเดือน ลุงฝรั่งแกชอบเมืองไทยมาก จะมาเมืองไทยทุกปี และก็ใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองไทยประมาณ 4-6 เดือนต่อปี จะกลับบ้านก็เฉพาะช่วงหน้าร้อนของฟินแลนด์ ในระหว่างที่ลุงอยู่ที่เมืองไทย ลุงก็จะเช่าบ้านอยู่กับพี่เอ อยู่ด้วยกันได้ประมาณ 4-5 ปี ลุงก็พาพี่เอย้ายมาอยู่ที่ประเทศฟินแลนด์ และแต่งงานจดทะเบียนสมรสกับพี่เอ เพื่อพี่เอจะได้มีวีซ่าและสามารถใช้ชีวิตอยู่ในระยะยาวที่ฟินแลนด์ได้ ก่อนแต่งงานลุงฝรั่งได้ทำสัญญาก่อนแต่งงาน ถ้าลุงฝรั่งตายยกทรัพย์สินทั้งหมดให้กับลูกทั้งสองคน มีบ้านเดี่ยวและรถ พี่เอได้เซ็นยินยอมกับสัญญาที่ทำขึ้น พี่เอใช้ชีวิตในฟินแลนด์อย่างสนุกสนานและสนิทสนมกับลูกสาวลุงมาก วันว่างก็จะไปหาเห็ดและหาผลไม้กับลูกสาวลุงตลอด อยู่มาวันหนึ่งลุงปวดหัวมาก ลุงก็เลยไปตรวจที่โรงพยาบาล จึงได้รับข่าวร้ายว่าลุงเป็นโรคมะเร็งที่หัวสมอง ลุงได้รับการเข้ารักษาโดยการใช้คีโม อยู่มาได้ประมาณ 3-4 เดือน ลุงก็เสียชีวิตลง ทรัพย์สินทั้งหมดของลุงถูกแบ่งออกเป็นสองส่วน ก็คือให้ลูกชายหนึ่งส่วน และก็ลูกสาวของลุงหนึ่งส่วน ตามสัญญาที่ลุงทำก่อนแต่งงานกับพี่เอ ส่วนพี่เอไม่มีสิทธิ์ในทรัพย์สินสมบัติของลุงเลย พี่เอน่าสงสารมาก ลูกสาวลุงก็เลยพาพี่เอไปยื่นเรื่องขอเงินแม่ม่าย แต่รัฐบาลฟินแลนด์บอกพี่เอว่าพี่เอกับลุงยังแต่งงานไม่ถึง 5 ปี พี่เอไม่มีสิทธิ์ได้รับเงินแม่ม่าย ต่อมาไม่นานวีซ่าของพี่เอก็ได้หมดอายุลง รัฐบาลเขาก็ไม่ยอมต่อวีซ่าให้พี่เอ พี่เอจึงต้องได้กลับเมืองไทย พี่เอจึงขอเงินลูกสาวลุงประมาณ 200,000 บาท เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการเดินทางกลับเมืองไทย แต่ลูกสาวลุงไม่ให้ ต้องกลับเมืองไทยมือเปล่าโดยที่พี่เอไม่ได้อะไรเลย น่าสงสารพี่เอมาก ขอให้เรื่องพี่เอเป็นแบบอย่างสำหรับหลายๆ คน ในกรณีที่ฝรั่งมีลูกติด ก่อนที่จะทำสัญญา ให้ชี้แจงให้ฝรั่งฟังก่อน ถ้าเลิกกันคือเราไม่ได้ทรัพย์สินก่อนแต่งงานของฝรั่ง เราก็โอเคนะ แต่ถ้าในกรณีที่ฝรั่งตาย เราอยากให้ทุกคนได้มีส่วนบ้าง อย่างน้อยๆ เงินในบัญชีลุงก็ยังดี เผื่อเราจะเอาไปตั้งตัวในอนาคตต่อไป เพราะเราก็ไม่รู้ว่าเราจะได้งานทำหรือว่าจะได้อยู่ที่นี่หรือเปล่า สัญญาก่อนแต่งงานน้องเมย์แนะนำให้ทำทั้งภาษาอังกฤษและภาษาฟิน เรื่องนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนรับชมไม่มากก็น้อย พอน้องเมย์กลับไปเยี่ยมบ้านที่เมืองไทย น้องเมย์ได้นำเรื่องของพี่เอไปเล่าให้เพื่อนบ้านฟัง ขอตั้งนามสมมุติว่าพี่บี พี่บีมีแฟนฝรั่ง เป็นคนประเทศฟินแลนด์ และมีลูกชายด้วยกันหนึ่งคน อายุประมาณ 5-6 ปี และตอนนั้นแฟนพี่บีก็ป่วยเป็นโรคมะเร็งเหมือนกัน หลังจากน้องเมย์เล่าเรื่องพี่เอให้พี่บีฟังได้ไม่นาน ก็ไปจดทะเบียนสมรสกับลุงฝรั่ง ลุงฝรั่งก็ได้พาครอบครัวย้ายมารักษาตัวต่อที่ประเทศฟินแลนด์ อยู่มาได้ไม่นานลุงฝรั่งก็เสียชีวิตลง ญาติลุงฝรั่งก็ไปเดินเรื่องขอเงินแม่ม่ายให้กับพี่บี และทางรัฐบาลก็อนุมัติจ่ายเงินแม่ม่ายให้กับพี่บีทุกเดือน ทั้งๆ ที่พี่บีก็แต่งงานกับลุงฝรั่งได้ไม่ถึง 5 ปี เหมือนกรณีเดียวกับพี่เอ น้องเมย์คิดว่าเป็นเพราะว่าพี่บีแกมีลูกกับลุงฝรั่ง เลยได้รับเงินแม่ม่าย เห็นไหมจ๊ะ แต่ละคนแต่ละกรณีต่างกันไป เราควรที่จะโทรสอบถามกับหน่วยงานนั้นโดยตรงเลย ตอนนี้ทั้งลูกและพี่บีได้เรียนหนังสือและใช้ชีวิตอยู่ในฟินแลนด์อย่างมีความสุข แถมยังได้รับเงินแม่ม่ายทุกเดือนจากรัฐบาลอีก คือน้องเมย์ดีใจมากที่ได้แชร์เรื่องราวและเป็นประโยชน์กับคนอื่น ทุกคนมีความฝันรวมทั้งเมย์ด้วย มีบ้าน มีรถ อยากให้ครอบครัว พ่อแม่ลูกและพี่น้องสุขสบาย แต่การได้ผัวฝรั่งไม่ได้รวยกันทุกคน และก็ต้องย้ายมาอยู่ต่างที่ต่างภาษา ทนทุกข์ทรมานกับความหนาว เป็นเวลาประมาณ 6-7 เดือนที่ไม่มีแสงแดด หรืออาจจะมีน้อย แต่เราก็อาบแดดไม่ได้เพราะว่ามันหนาว หิมะตก ลบ 20-30 องศา ซึ่งมันทรมานมาก บางคนเขาก็โชคดีที่ได้ผัวฝรั่งรวย อันนี้ก็มีจ้ะ น้องเมย์ไม่ได้หมายความว่าทุกคนจน เห็นฝรั่งส่งเงินไปให้ที่เมืองไทยคิดว่าฝรั่งรวย แต่พอย้ายมาอยู่เมืองนอก เห็นฝรั่งน่าสงสารมาก ต้องตื่นแต่เช้าไปทำงาน บวกกับอากาศที่หนาวเหน็บ ต้องทำมาหากินเหมือนกันกับที่เมืองไทย ตอนฝรั่งไปเมืองไทยใช้เงินเหมือนกระดาษ เพราะว่าของที่เมืองไทยถูกซื้อได้ทุกอย่าง ทุกปีธรรมเนียมหรือกฎหมายของฟินแลนด์จะมีวันหยุดพักร้อนประมาณ 4-5 อาทิตย์ต่อปี และจะได้เงินพักร้อนด้วย ช่วงวันหยุดธรรมเนียมของฝรั่งก็จะนิยมไปเที่ยวต่างประเทศกัน และประเทศไทยก็เป็นประเทศที่ฝรั่งนิยมไป เพราะว่าอากาศดี อาหารถูก ทำให้ฝรั่งได้พบเจอสาวไทย แต่งงานมาอยู่ฟินแลนด์ สาวไทยที่ย้ายมาอยู่ที่นี่ก็ต้องไปเรียนหนังสือและทำงานกันทั้งนั้น เห็นกลับไทยแล้วมีเงินเยอะ เพราะค่าแรงงานที่นี่แพง บอกก่อนเลยว่าให้ทำใจไว้ คนที่เคยทำงานสบายๆ สาวออฟฟิศที่เมืองไทย แต่มาอยู่ที่นี่ต้องเริ่มต้นใหม่ ไปเรียนภาษาฟิน ประมาณ 3-5 ปีกว่าที่เราจะได้ทำงาน และเรียนจบ ก็อาจจะไม่ได้งานสบายเหมือนที่เมืองไทย เพราะด้วยภาษาเราไม่ได้เก่งเหมือนเจ้าของภาษา คนไทยที่นี่ก็จะนิยมทำงานทำความสะอาด เสิร์ฟ หรือว่าผู้ช่วยเลี้ยงเด็ก คนแก่และคนพิการ แต่รายได้ดีถ้าเทียบเท่ากับที่เมืองไทย เพราะว่าค่าแรงที่นี่สูง ยกตัวอย่างเช่นน้องเมย์เป็นพนักงานขายในห้าง เหมือนโลตัสบิ๊กซีบ้านเรา ที่นี่ได้เงินเดือนเดือนละเป็นแสน แต่ว่าก็ต้องขึ้นอยู่ด้วยจ้ะว่าค่าเงินขึ้นหรือค่าเงินลง แต่ก็จะเสียภาษีมากหน่อย ถึงจะหักภาษีแล้วยังไงก็เหลือเดือนละ 6-7 หมื่นถึง 80,000 บาท เห็นไหมจ๊ะถึงความแตกต่าง ทำงานห้างเหมือนกันกับที่ไทย แต่น้องเมย์คิดว่าที่เมืองไทยไม่น่าจะถึง 20,000 บาท ใครมีคำถามหรืออยากจะแชร์ประสบการณ์อะไร ฝากคอมเมนต์ไว้ได้เลยจ้ะ เพื่อจะเป็นประโยชน์สำหรับคนอื่นที่เข้ามาชมคลิปนี้ วันนี้น้องเมย์ขอฝากไว้เท่านี้ก่อน ขอบคุณมากๆสำหรับการรับชม ขอให้เป็นวันที่ดีสำหรับทุกคน และก็ห่างไกลจากโรคร้าย เจอกันคลิปหน้าจ้ะ บ๊ายบาย